แม่กอกา ไม่มีตัวสะกด ข้าเจ้าเอากอขอเข้ามาต่อกอกามี แก้ไขในเท่านี้ ดีไม่ดีอย่าตีชา จะร่ำคำต่อไปพอล่อใจกุมาราธรณีมีราชา เจ้าพาราสาวัตถี
ชื่อพระชัยสุริยา มีสุดามเหสี ชื่อว่าสุมาลี พระมเหสีสุมาลีลูกพี่นะ ชื่อพระชัยสุริยา มีสุดามเหสี ชื่อว่าสุมาลี พระมเหสีสุมาลีน้องพี่เป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมจ๊ะ สบายดีเพคะ เอาใหม่นะจ๊ะ พระมเหสีสุมาลีน้องพี่เป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมจ๊ะ เออ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ เราออกไปเยี่ยมเยียนราษฎรกันเถิด ตามพี่มา ชื่อพระชัยสุริยา มิสุดามเหสี ชื่อว่าสุมาลี อยู่บุรีไม่มีภัย ข้าเฝ้าเหล่าเสนา มีกิริยาอัธยาศัย พ่อแม่มาแต่ไกล ได้อาศัยในภาระ
ขอเดชะ
ธนมาต
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างท่านอามาตย์สบายดีไหม
สบมสบายมากพระเจ้าค่ะ
สบมสบายมากไอเราเห็นหน้าท่านคิดว่าสบมสะบักสะบอมมา
แหมพระองค์นี่ยังกับหม่อมนะสบมสมบุกสมบัติมาตั้งหาก
อ๋อสบายดีก็ดีแล้วนะนี่เรากับพระมเหสีสุมาลีก็สบมมเช่นกัน
สบมม
สบายมากๆไง
ไพฟ้าประชาชี ชาวบกรีก็ปรีดา ทำไร่ข้าวไถนา ได้ข้าวปลาและสาลี นี่เมืองของพระชัยสุริยาอุดมสมบูรณ์มากๆ ประชาชนยิ้มแย้มแจ่มใส เพราะอะไรล่ะ เพราะอะไร ก็เพราะพระชัยสุริยา เป็นกษัตริย์ที่ดี มากๆไง
ท่านอามาตย์
พระเจ้าค่ะ
วันนี้เรามีราชกิจงานใดบ้าง
วันนี้มีคดีหนึ่งให้พระองค์ตัดสินพระเจ้าค่ะ
คดีอะไรหรือ
คดีน้ำมันปลาพระเจ้าค่ะ
ได้ได้เดี๋ยวเราจะทำการตัดสินให้สุมาลีน้องพี่จงกลับไปรอพี่ที่ตำหนักก่อนนะ รู้ไหมอยู่ไหน อยู่ที่พื้นนั่นแหละจ้ะ เอาละ ท่านอาจารย์
พระเจ้าค่ะ
ตามคู่กรณีมา
เบิกตัวโจทย์อ่ะโจทย์ยืนขึ้น ยืนนี่ อ่ะ นี่คือโจทย์ของคดีนี้พระเจ้าค่ะ
นี่คือโจทย์
พระเจ้าค่ะ
แล้วจำเลยล่ะ
จำเลยจำเลยจำเลยแหมก้มหน้ากันหมดเลยนะ พ่อค้าเข้ามาได้
ขอเดชะพระชัยสุริยาผู้ทรงความยุติธรรม ช่วยตัดสินให้กระหม่อมด้วยกระหม่อมโดนข่มขืน จิตใจพระเจ้าค่ะ และคนที่ข่มขืน จิตใจกระหม่อม ไอ้นี่พระเจ้าค่ะ
เดี๋ยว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  ใจเย็นๆพ่อค้าเจ้าเป็นจำเลยส่วนเขาเป็นโจทก์เขามาฟ้องเจ้าไม่ใช่ให้เจ้ามาฟ้องเขาอะไรกับเราแบบนี้มีอะไรต้องให้โจทก์พูดก่อนที่สำคัญมันไม่ใช่คดีข่มขืน มันเป็นคดีน้ำมันปาล์ม โจทก์ เจ้ามีอะไรจะฟ้องจำเลยว่ามา
เอาเฮ้ย มายืนเงียบทำไมอ่ะอ่ะเอางี้พนมมือก่อนหันไปทางนู้น พูดตามข้า พ่อค้าคนนี้
พ่อค้าคนนี้
ขายน้ำมันปาล์ม
ขายน้ำมันปาล์ม
ให้กับเจ้า
ให้กับเจ้า
เฮ้ย ไอ้เจ้าที่หมายถึงอ่ะมันคือเจ้า ไม่ใช่เจ้า เอาไป อ่ะเสียงดังๆชัดๆพ่อค้าคนนี้
พ่อค้าคนนี้
ขายน้ำมันปาล์ม
ขายน้ำมันปาล์ม
ให้กับเจ้า
ให้กับข้า
เออเกินราคา
เกินราคา
พระเจ้าค่ะ
ดูไม่เดือดร้อนนะ ดูมีความสุขดีนี่ พ่อค้าคนนี้ขายน้ำมันปาล์มให้กับเจ้าเกินราคาไปใช่ไหม
พระเจ้าค่ะ
พ่อค้าคนนี้ขายน้ำมันปาล์มให้กับเจ้าเกินราคาไปใช่ไหม
พระเจ้าค่ะ
น้ำมันปาล์มเป็นสินค้าที่ควบคุมราคาเราให้ขายไม่เกินขวดละสี่สิบเจ็ดบาทพ่อค้าคนนี้ขายให้เจ้ากี่บาท
เอา ซื้อจริงไหมเนี่ย
กี่บาท
กี่บาทซื้อมาเกินกี่บาท
ห้าสิบบาท มันเกินไปกี่บาท มันคิดยากขนาดนั้นเลยหรือ
ห้าสิบลบสี่สิบเจ็ดเหลือเท่าไหร่ เออ
เอาไว้นะ
สิ
น้ำมันปาล์มเป็นสินค้าควบคุมราคาให้ขายไม่เกินขวดละสี่สิบเจ็ดบาทพ่อค้าคนนี้ขายให้เจ้ากี่บาท ห้าสิบ แล้วมันเกินไปกี่บาท สาม
พระเจ้า ค่ะอย่าลืมพระเจ้าค่ะ
เออไม่ต้องตื่นเต้นนะคนเยอะแยะดูสิ พ่อค้า
พระเจ้าค่ะ
เจ้าขายเกินราคาไปขนาดนั้นเชียวหรือ
โอ้พระชัยสุริยา ก็มองมาไปรับน้ำมันปาล์มต่อมาอีกทีนึงช่วงนี้น้ำมันปาล์มหายากนี่เราไปหาแถวเทสโก้โลตัสโรบินสันเซ็นทรัลอะไรก็ไม่ค่อยมีแล้วนี่ไปรับต่อมาจากต่างประเทศนี่ที่สำคัญ เสียเงินค่า design packaging อีก ที่สำคัญสุดๆน้ำมันปาล์มกระหม่อมฝาสีทองพระเจ้าค่ะ
โอ้เรื่องจริงนะพระเจ้าค่ะมีเหตุผลนะพระเจ้าค่ะฝาก็สีทองด้วยพระเจ้าค่ะ
นี่ เหตุผลแบบพ่อค้า เราเข้าใจแต่ว่าในเมื่อน้ำมันปาล์มมันเป็นสินค้าที่ควบคุมราคาหากขายเกินราคายังไงเจ้าก็ผิด
เอ้านี่กระหม่อมผิดเหรอพระเจ้าค่ะ
แล้วเจ้าขายเกินราคาไปหรือเปล่า
นิดหน่อย
แล้วผิดไหม
เออนิดนึง
นี่ในเมื่อพ่อค้ายอมรับผิดข้าขอตัดสินให้พ่อค้ามีความผิดจริงและให้คืนเงินจำนวนสามบาท ให้กับโจทก์
โจทย์เดี๋ยวไปเอากับข้าข้างหลัง เออ เฮ้ยเงินเงิน เอาเงิน เอาเงินสามบาทที่ต้องคืน คิดอะไรเนี่ย
เออ โจทก์ ได้เงินคืนสามบาทนะ เจ้าพอใจไหม
เฮ้ยพอใจพระเจ้าค่ะ
เปิดใจพระเจ้าค่ะ
เออถ้าอย่างนั้นเจ้าก็กลับไปนั่งที่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ทูลลาพระเจ้าค่ะ
ดูลาพระเจ้าค่ะ
ตบมือให้โจทก์ด้วย เอาละ และในเมื่อพ่อค้ามีความผิดฐานขายสินค้าเกินราคาควบคุมข้าขอสั่งให้ปรับเงินพ่อค้าเพื่อเข้าคลังหลวงเป็นจำนวนหนึ่งแสนบาท เป็นคดีธนบัตร ดูแลให้พ่อค้าจ่ายค่าปรับให้ครบถ้วนเราจะออกไปเยี่ยมเยียนราษฎรเราจะไปแบบสามัญชนอย่าไปบอกใครนะ
พระเจ้าค่ะ
ปิดคดี ดูแลด้วยนะเอาไปเยี่ยมเยียนประชาชน โกงสามบาทเอาไปแสนหนึ่ง โกงมาสามปียังมีไม่ถึงแสนเลย
อะไรนะ
ฮะ
โกงอะไรสามปี
พอ ค้าขายมาสามปียังมีไม่ถึงแสนเลย
อย่าสะดุดอย่าสะดุดใจเย็นๆนี่เอาเป็นว่านะเดี๋ยวท่านน่ะให้เงินเราแค่ห้าหมื่นพอ
เออ
เดี๋ยวเราอ่ะไปเขียนว่าท่านน่ะให้มาแสนหนึ่ง
อุ้ย
แต่ต้องให้ตอนนี้นะ
อ้าว ท่านอมาตย์ท่านบ้าหรือเปล่าใครจะพกเงินห้าหมื่นติดตัว
มีไหมล่ะ
มี
เอามา
โอ้ยท่าหมาด ท่านนี่คนดีจริงๆนะ ปรับตามจ่ายตอนนี้ลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โชคดีนะพ่อค้า นี่เขาบอกว่าถ้าเรามีเงินให้แบ่งออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันเงินห้าหมื่นเนี่ยเข้าคลังหนึ่งส่วนและอีกส่วนหนึ่งเนี่ย เข้าข้า อีกส่วนหนึ่งเข้าเมียข้า อีกส่วนหนึ่งเข้าลูกข้า